ลึกถึงรอยเลื่อนสกายกันหน่อยนะครับเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังมากที่สุดนะครับในประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเรานั่นเองนะครับนี่แหละครับเป็นรอยเลื่อนสกายนะครับถือเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังมากที่สุดในแผ่นดินใหญ่ประเทศในอาเซียนคือเทียบเท่ากับรอยเลื่อนที่มีชื่อว่าซานแอนเดรียสของประเทศสหรัฐรอยเลื่อนสกายนี้พาดผ่านตอนกลางของเมียนมาเลยครับตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยเริ่มตั้งแต่เมืองมิจินามันดาเล ตองยี เนปิดอร์ พะโค ย่างกุ้ง ก่อนที่จะลากยาวนะครับต่อลงไปที่อ่าวเบงกอล และก็ทะเลอันดามัน ในทางธรณีแปรสันฐานเนี่ยเชื่อว่ารอยเลื่อนสกายนี้เนี่ยเป็นขอบหรือว่าเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกย่อยโบราณสองแผ่นก็คือแผ่นซุนดาและแผ่นพม่า ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาดูทิศทางการปล่อยพลังงานของรอยเลื่อนสกายนะครับจากเหตุแผ่นดินไหวล่าสุดขนาด หกจุดศูนย์ ในวันนี้จุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมาความลึกลงไปในพื้นดินเนี่ยสิบกิโลเมตรห่างจากกรุงเทพมหานครของเราประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับแต่เราก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ได้เนื่องจากว่าแรงสั่นสะเทือนนั้นได้ปล่อยคลื่นความถี่สองลักษณะด้วยกันครับก็คือคลื่นความถี่สูงและคลื่นความถี่ต่ำแต่ด้วยแผนภูมิทางธรณีวิทยาระดับชั้นดินเนี่ยพบว่าในพื้นที่ภาคตะวันตกของไทยอย่างจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับคือพื้นดินเนี่ยเป็นชั้นหินทำให้คลื่นความถี่สูงจากแรงสั่นไหวเนี่ยไปกระทบมันไม่สามารถผ่านไปได้ครับแล้วก็ไม่มีผลต่อการรับรู้แรงสั่นไหวของผู้คนในพื้นที่แต่คลื่นความถี่ต่ำครับที่เกิดจากแรงสั่นไหวนี้จะสามารถผ่านชั้นหินออกไปและเมื่อไปเจอกับ ชั้นดินเหนียวอ่อนอย่างเช่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเจ้าคลื่นความถี่ต่ำเนี่ยแหละครับก็จะขยายความแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ สองถึงสาม เท่าทำให้อาคารหรือว่าตึกสูงๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นไหวจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้นั่นเองครับขณะเดียวกันนะครับอาคารที่ไม่สูงมากนักและบ้านเรือนประชาชนปกติเนี่ยจะไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่ชายแดนไทยลาวและเมียนมานะครับเรามาดูข้อมูลกันหน่อยก็อย่างที่เห็นนี่เลยมีแนวการวางตัวของรอยเลื่อนที่น่าจับตาสี่แห่งด้วยกันนะครับก็คือรอยเลื่อน เมงสิงรอยเลื่อนน้ำมารอยเลื่อนแม่จันและรอยเลื่อนแม่อิงครับขณะที่รอยเลื่อนที่มีพลังทั้งสิ้นในไทยเนี่ยเราก็มีอยู่สิบหกรอยเลื่อนด้วยกันนะครับกลุ่มที่ยาวเกินร้อยกิโลเมตรเนี่ยก็จะมีกลุ่มรอยเลื่อนเวียงแหงความยาวประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรอยู่ที่อำเภอเวียงแหงนะครับถึงอำเภอเสมิงของจังหวัดเชียงใหม่ รอยเลื่อนแม่จันนี่ก็ยาวหนึ่งร้อยเอ็ดกิโลเมตรรอยเลื่อนเมยสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรรอยเลื่อนเถินยาวหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรรอยเลื่อนปัวหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรรอยเลื่อนอุตรดิตถ์หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรรอยเลื่อนเพชรบูรณ์หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรรอยเลื่อนระนองสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรรอยเลื่อนคลองมารุ่ยหนึ่ง ร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรครับ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเลื่อนยาวไม่ถึงร้อยกิโลเมตรนะครับก็มีรอยเลื่อนแม่อิ่งรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนรอยเลื่อนแม่ทารอยเลื่อนพะเยารอยเลื่อนเจดีย์สามองค์รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และรอยเลื่อนแม่ลาวครับ